ชานัลนะยูทูบยูโชนะโอเคโอเคฮิมวิชโช now ฮิมวิชโชคุกนะคะสไตล์อียิปต์นะ but this is the original food come back from from where from uh, Oman Arabia huh? from Kuwait uh, original from Kuwait อ่า original from Kuwait นะคะเพื่อนๆค่ะ wow he will show skill he will show his skill ah this is him give me for free he's really very kind man also and some guy oh my god i never seen him came up came up seller who is hands up like you before hello <laughs> everyone are you single me yep i met it already oh my god <laughs> be sorry f o ี o ล o ไหนภยไดนภรร w าไหนภรรยาคนไหนภรรยานไหนมีกี่คนอนนเหรอั้ p บุตรมไหมอันนี้ what what name t h i straw o i w i t e straw ประ i ด n คุเวทรุสตร์คโอเคไอติไอติาอรบยรา่อท็่นคที่นี่คือร้านคิวอนะคะอยู่อ่า กลางซอยแสนสบายนะคะ i n the middle near l y middle ซอยแสนสบาย it's close to b a n g r a Road นะคะ it's very really close to me. it it's many tourists like to a, a book hotel around here because it's very close b a n g r a Road นะ it's just walk a few few minutes to b a n g r a Road to get a dance uh, nightclub many nightclub yeah you want spicy โอเควีก okay, ันช็อปโอปีค่ะสไปซี่ครับสไปซี่ครับอะไรนะร้านอาหารคูเบต์รีสอร์ทอินเซนซาบายรูส์ปตองบีอ่า if somebody บลีจ้า foreigner or tourist wanna come from อา a รับเน you can search uh, on YouTube or Google นะค you will find koubet restaurant in เซนส์สบายปตองบีนะคะ but it not a lot how how is different a d o n r i g i n a l from Kuwait style o r i g i a l from k a i t ài. s t y e a n okay. uh, a h i one ah b s from Kuwait and but man handsome guy from Egypt popular popular, popular him so hot I see my staff in the shop come by here so I wanna try here Yes, I, I give them discount. Yeah, <laughs> really? you yeah. Yes. A discount for me. Anh này, anh nãy anh free. Where mẹ, you chop, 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 chop. I see in no. the, I mẹ, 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 they mẹ, A mẹ, No. mẹ, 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 โอเคนี่ตัวยังไง y e ว้าวนี่ออริจินอลสไตล์นะคะ <Yeah. S 1> Very famous i s little bit late now uh huh. Oh you so cute mm. Make your m i n Oh my God ทำมาส <laughs> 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 no. Oh my God. Oh, thank you. <laughs> I get free. Okay. Thank you so much. Thank you so much. See, bye -bye. bye, bye. Just a moment. I want to take your photo. Hey, not handsome yet. Please. Okay. Thank you. Bye bye. This is telephone and booking,นะคะ and booking. You can find this uh, website, Instagram and phone. This is. Okay. See you next restaurant. Bye bye. Enjoy you. ส,สว่างเลยนะคุณแ่ฮะคุณนักสวายค่ะโอ้ยเด่๋ยวจะว่อืมกี่กี่รอบอาอรอบมากค่ะ,ะ,อ,ะอ,อืม เดาเดาเดาไปเาปา่ออมาต่อเมสู me a lot

เมื่อลัตีได้ฝนเลยว่ะว้าวอืมไม่ใหญ่เลยโอืยอืมอืมอืมึ๊นไึ๊งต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 

เปดตยก็ชีบางส่วนอเ่ยาอกนี่อกตาบางัแต่จำีานี้พ้อหอนนอกมันเกิดในเรื่องย้อนนีนฟ้บอมเราเอาโอเเอาดีดโอเคนอนยู่นอนมันดำมัน

ลายกอินเดียแร่นงผมนี่ก็สวยจองผมนี่สวยสีผมสวยงผมก็สวยแม่กไวยกาเห็นได้พี่ดีแวแม่สงแม่เป็นแม่บมานสุดเยยมนั่นแหละทรงผมผมเสียแม่กะกเกไป เบิ้์น<อ>ได้อ่อย,อยได้ออกขังนอกพร้อ,อมหลบไ้ดีได้อนะอกขังนอก้อมหลบได้จะสองสุโมพรุ่งนี้แขกกลุ๊มนี้มีทั้งหมดแปดคนอเอาไปที่โรงแรมหมดจ้ะ,ะถ้าทำดีพรุ่งนี้จะกลับมาวันนี้ออกสี่คนถูกไหมหรือสี่คนก็จะพากลุ่มเก่าหรือกุ๊มใหม่กลุ๊มใหม่ค่ะเพิ่งจับได้วันนี้ที่มาได้หลายที่เนี่ยลงไปแล้วมั้งยังต้อง ก็คงจะโอเคแหละไม่งั้นไม่บอกเพื่อนหรอกแนะนำกันมาอืเห็นไหมเหมือนได้สรังหน้าตาดีน้อยหน่ะมันยังแนะนำเพื่อนมันมางวดเลยแล้วอะไรไอ้ไอ้คนเลินงวดขนาดงวดไทยบอกว่าคนงวดดียางเนี่ยแนะนำแปดคนนางบอก มันเป็นกู๊บบริษัทไหมแม่อืออืออือ อร่อยมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านไหนมาติดตามกันนะคะย่าลยมกไลครก็แจกรับกันด้วยนะครับสวัสดีค่ะ